สวัสดีครับ ผมนายนิพนธ์เอี่ยมโอนนะครับ ช่างจรูญทรัพย์มอเตอร์นะครับ สาขาสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัว Yamaha All New NMAX นะครับ กับ Yamaha All New Aerox นะครับ มาดูกันนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ครับ สว่างชัดมากนะครับ ไฟท้ายก็เช่นกันนะครับ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ สว่างชัดเจนนะ เรามาดูถังน้ำมันบ้างนะครับนี่เลยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ จุได้เยอะไปได้ไกลนะครับ พร้อมด้วยนะครับ ที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับแหมกันแบตหมดนะครับ แล้วนี่แหละครับกุญแจอัจฉริยะนะครับ smart key นะครับ มาให้พร้อม เรามาดูที่ระบบเบรกบ้างครับ มาเลยนะครับให้ เอ บี เอส เลยนะครับ ทั้ง เอ บี เอส หน้านะครับ เอ บี เอส หลังนะครับ ทำให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับ โช้คอัพนะครับ ดูนะฮะ โช้คอัพปรับได้สองระดับนะครับทำให้การขับขี่นิ่มนวลขึ้นนะครับ นอกจากไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอดิจิทัลมิเตอร์นะครับ นี่ครับนี่ ดีไซน์สปอร์ตสวยงามนะครับ มาพร้อมด้วยนะครับ ปุ่มสวิตช์เปลี่ยนโหมดหน้าจอนะครับ ที่อยู่ที่สวิตช์แฮนด์นะครับ สะดวกสบายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอนะครับ แถมด้วยนะครับ Traction Control นะครับ ระบบกันล้อสะบัดนะครับ ไหลลื่นนะครับ นี่ตามด้วยมินี่ด้วยครับ ระบบ Stop Start System นะครับ ดับเครื่องยนต์อัจฉริยะนะครับนี่ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ของ New Yamaha NMAX Connect นะครับ นี่เลยครับ ระบบ Y Connect นะครับนี่นะครับ ทำให้ไม่พลาดทุกการติดต่อสื่อสารนะครับ แม้กระทั่งการตรวจเช็ครถนะครับ รถจอดอยู่ไหน โอ้โห พร้อมนะครับ ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับ U-Box ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับผม ใหญ่มากใส่ของได้สบายนะครับ พร้อมด้วยนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ขนาด ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ขับขี่ได้ไกลสบายครับผม กุญแจอัจฉริยะนะครับ smart key นะครับ สวยงามนะครับ มาพร้อมด้วยนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ พร้อมนะครับพร้อมให้ใช้งานสบายๆเลยนะครับผม All New Yamaha Aerox นะครับ กับดีไซน์สปอร์ตระดับนะครับ เริ่มเลยที่เรือนไมล์ ครับเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ แอล ซี ดี นะครับแถมยังมี ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี พร้อมด้วย Daytime Runner Light นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับมาดูไฟท้าย ไฟท้าย แอล อี ดี สว่างชัดเจนนะครับ ส่วนสมรรถนะที่แรงเหนือใครนะครับ ด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เห็นไหมครับ พร้อมด้วยนะครับ ดูยางหลังนะครับ ยางหลังขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเชียวนะครับผม หนึบทนพร้อม ขับขี่ทุกถนนนะครับ พร้อมระบบการสะเทือนแบบซับแข้งนะครับ มั่นใจหนึบนุ่มนวลกว่านะครับ ด้วย Yamaha All New Aerox คันนี้นะครับผม พร้อมที่จะตอบโจทย์ใครๆได้หลายๆคนได้นะครับ
รู้สึกว่ามันขับสนุกฮะขับติดมือ ขับมันมือด้วย ระบบวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ ด้วยครับ ทำให้แบบรอบมาเร็ว สว่างมากครับ สว่างเห็นมากเห็นได้ชัด หลังนี่ ให้มากำลังดีเลยครับ ใหญ่พอดี ทำให้รถดูสปอร์ต ใช้งานได้ดีเลยครับ